สวัสดีจากนราธิวาสค่ะ แลก่อนแส เด็กๆ หลานๆ เต็มรถหมด เด็กบ่นว่าร้อน อยากจิแล่นน้ำ กัดพานั่งรถขึ้นเขามาเทอำเภอสุคิรินแล้วแหละ เป็นอำเภอเทโยแค่ๆ อำเภอแว้งเทตูนโยนี่ยา นั่งรถมา 20 กว่ากิโลกัดถึงแล้วเนาะ แลอากาศก่อนแส ร้อน แต่ว่ากัดร่มรื่น ต้นไม้มาก วันนี้เรามาเทร้านแซ่บผ่านหมอก แซ่บผ่านหมอกเนาะ มาแลว่าจิแซ่บพันไหน ร้านนี้ตูนกัดเพิ่งมาเป็นหนแรก เด็กๆ ชอบแหละ เพราะว่านอกจากจิยังเครื่องกินอร่อยๆ แล้ว ร้านนี้นั้นได้แล่นน้ำด้วย เป็นร้านอาหารที่ยังหลายโซน ตามใจว่าจินั่งตรงไหนเนาะ แต่ว่าถ้าอยากจินั่งกินอยู่ในน้ำมันต้องจองล่วงหน้า ต้องโทรมาบอกเขาก่อนเนาะ วันนี้ตูนมาทั้งทีกัดต้องนั่งกินในน้ำแหละ กินบนบกมันธรรมดาไป มาถึงกัดเด็กๆ กัดเดินลงกระไดพันนี้แล้วแหละ ลงมาท่าล่าง เห็นน้ำเห็นลำธาร แม่กัดมาเรด้วย มาเปลี่ยนบรรยากาศ พาแม่มานั่งแช่ตีน กินส้มตำกะเหนียวร่อยๆ เนาะ แม่ว่าแปลกดีแท้แหละ พามานั่งกินข้าวแช่ตีนพันนี้เนาะ ตั้งแต่เกิดมากัดไม่ฮ้อนนั่งกินพันนี้ที นี่กะโต๊ะเทเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้เราแล้วแหละ ยังชามยังช้อนพร้อมเนาะ พวกเด็กกัดไม่ทันได้กินทีเลย แล่นน้ำเสียก่อนแล้วแหละ เด็กกับน้ำนี่เป็นของคู่กันจริงๆ เนาะ เห็นไม่ได้ต้องกระโดดลงทีเดียว ร้านนี้เขายังวิธีการเสิร์ฟอาหารเทดีมากๆ ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงกระไดให้เหนื่อย มาในลิฟต์พันนี้ทีเดียว เจ้าหน้าที่กัดยืนท่าโยท่าล่าง เอาอาหารมาเสิร์ฟให้เราพันนี้ ไม่ต้องเดินหลายรอบให้เมื่อยตีนเนาะ แลบรรยากาศก่อนแสร่มรื่นจริงๆ ตูนชอบนะ ร้านอาหารพันนี้เนาะ อาหารเขากัดไม่แพง ยังหลายอย่าง ทั้งเมนูส้มตำ ลาบ น้ำตก กะเหนียว และกัดของกินเล่นของเด็กๆ ชีสบอล เฟรนช์ฟราย ตามใจเราแหละว่าจิสั่งอะไร เมนูก็เคกองเนาะ บรรยากาศก็ดี มาเคเปล ย้อนรำลึกความหลังมั่งเต๊อะเนาะ เราถึงว่าเราจิอายุมาก หัวใจเราก็เป็นเด็กแท้แหละ อยากจิแล่นแบบเด็กแท้แหละ แต่ว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน กัดเคเปลแล่นยะเต๊อะ แลหลานๆ ตูนก่อนแส ห้าคน กะหนุกจะวาดกันแล่นน้ำแช่น้ำกระโดดน้ำ แค่นี้กัดยังความสุขแล้วสำหรับเด็กๆ เนาะ เราคนแก่เห็นเด็กๆ ชอบกัดคือบายใจเนาะ ตูนนั่นลางานหลบมาเรินกัดเหมือนได้มาชาร์จแบตแล้วแหละ ได้โยห่างจากหน้าจอคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงาน มาเหยียบดินเหยียบทราย แลต้นไม้เขียวๆ โยกับครอบครัวกับคนที่เรารัก แค่นี้กัดยังความสุขแล้วสูเอ้ย